สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ สามร้อยสิบสาม คลิปนี้ก็เป็นการเรียรันจากคลิปเก่าที่เป็นการให้เสียงจากต้นฉบับ คลิปนี้ผมต้องมาอัดเองทำเสียงเอง พบกับมังกรปากน้ำโพ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งปะทะกับ เดอะคิกเกอร์ อีลาด ซูมาน นักชกชาวอิสราเอล เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง ในศึกไทยไฟท์ วานา นาวา หัวหิน ไทยไฟท์ King of Muay Thai กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมก็ปล่อยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอฝากช่องน้องใหม่ สอดรู้สอดเห็นเร็วๆนี้เร็วๆนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้ว กำลังจะขึ้นสู่เวทีกระโดดต้องย่อย ขึ้นมาห้ามหงายเงิบนะ สวัสดีทั้งสี่ทิศมิตรรักแฟนมวย อาจารย์ภูกิจพรามประยูรกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแด่เพียงผู้เดียว มาตรงนู้นตรงนี้จับตรงนู้นจับตรงนี้กำหำไปทีหนึ่งอืมโอเคใส่กระจับมาตรวจความเรียบร้อยว่าอย่างนั้น อ่ะได้เวลา มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยกันสักนิดหนึ่ง เดอะคิก เกอร์อีลาส
Of twelve
ซูมาน นัก ชกชาวอิสราเอล
There you can see Elad Suman,
อายุ ยี่สิบสอง ปีน้ำหนัก เจ็ดสิบแปด
kicker,
กิโลกรัม สูงหนึ่ง
twenty-two years of age from Israel,
ร้อยแปดสิบหกเซนติเมตร ชกมา สี่สิบเอ็ดครั้งชนะสามสิบสอง
stands at one hundred eighty-six centimeters tall,
แพ้ แปดเสมอหนึ่
has a professional record.
ง ส่วนมังกรปากน้ำโพ เต็งหนึ่ง ศิษย์เจ๊สายรุ้ง อายุ สามสิบ ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม ต่ำกว่าอีลาหนึ่งกิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อยสิบ ครั้ง ชนะ เก้าสิบสอง แพ้ สิบสี่ เสมอ สี่
hundred ten fights,
เต็งหนึ่ง เป็นชาวนครสวรรค์มี
ninety-two victories, fourteen losses,
คำขวัญอยู่ว่า
four draws.
เมืองสี่แควแห่มังกร
And he, of course, was a King's Cup
พักผ่อนบึงบอระเพ็ด ปลารสเด็ดปากน้ำโพ
champion and also
เอาละ กรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์ ภูกิจเรียกนักมวยโน่นนี่นั่นเข้ามุม ไปบริกรรมคาถาถอดมงคลเป็นชาวสี่แคว สี่แควที่ จังหวัดนครสวรรค์มีอะไรมั่ง ก็มีแม่น้ำทั้งสี่นั่นแหละ ปิง วัง ยม น่าน รวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากน้ำโผล่หรือโพนั่นแหละ เสื้อขาวนั้นไม่ใช่ใคร ซี อี โอ ของไทยไฟท์นั่นก็คือดรนพพรวาทินนั่งขอเวทียกแรกแหกมาน ยังไง เต็งหนึ่งกางเกงดำครับ อืม โอ้โหอีลาดโดนทุบบังหู อืมโดนสายทุบบังหู ยาวกว่าเหรอยาวกว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา อืมยังไงสูงร้อยแปดสิบหกกับสูงร้อยแปดสิบ หกเซนเท่านั้นเอง เต็งหนึ่งแม่ จะบอกว่าเป็นไฟ หนึ่งที่ทำความทรงจำกับเต็งหนึ่งในไทยไฟท์ก่อน เพราะตอนนี้ไม่ได้อยู่ไทยไฟท์แล้วไปวันแชมเปี้ยนชิพไปเสียแล้ว แล้วก็โดนน็อกยกแรกไป <laughs> อ่าลำลึกนึกถึงเต็งหนึ่งตอนที่อยู่ โอ้โห บ้องหู ยังไงอีลาดอีลาดอืมนี่ก็ถือว่าเป็นมวยโบราณอีกแบบหนึ่งของไทยไฟท์ที่เป็นมวยคาดเชือกนั่นนั่นเอง โอ้โอ้ย ดูที่หมัดเท้าเข่าศอกมีอะไรมั่ง มวยโบราณสี่ภาคเป็นเอกลักษณ์เปรียบเปรยความสามารถเชิงมวยนั่นเอง ประจำท้องถิ่นแต่ละภาคว่าโอ้โห หักเหลี่ยมล้มลงไป มวยหมัดหนักก็ต้องโคราชอยู่อีสาน ฉลาดลพบุรีก็อยู่ภาคกลาง ถ้าดีชัยยาก็อยู่สุราษฎร์ภาคใต้นุ่นแหละเออไว้กว่าท่าเสา อยู่ไหนอ่ะอยู่เหนือก็อุตรดิตถ์นะยังไงนี่คือมวยโบราณคาดเชือก โอ้ยยังยังยังไม่พอ อีลาโยกโยก ไอ้ยาวกวดเอาอาจารย์ภูกิจแยกกันยังวะ สับมือชกต่อ โอ้โห ออกซ้ายดอกนี้ เป็นยังไงไม่บังเลยเหรออ้าวออกขวามาเหมือนกัน อีลาโดนเตะซ้ายเข้าไป หักหักหักไม่หัก แยกแยก สับมือชก โอ้โห ทรงผมเขาแม่ ออกมาแนวอินดี้หรือ ถ้าเป็นพวกฝรั่งกัน อ่าแนวเลกเก้เลยนะเนี่ย <laughs> แนวเลกเก้ อินดี้เลกเก้ไปเลยอ่ะยังไงตอนนี้ อีลานนี่ไปต่อยใน เขาเรียกว่าในศึกอื่นไปแล้ว เห็นแวบๆอยู่ศึกไหนไม่รู้เออลืมดู โอ้โอ้ย ไปอยู่ศึกอื่นไปแล้ว หรือเขาแบบฟรีแลนซ์เขาก็ไม่รู้ ก็ไม่ค่อยจะเห็นในไทยไฟท์แล้วตอนนั้นตอนหลังเลยนะ เอ๊ะเห็นแวบๆอยู่ที่ไหนนะ หรือจะเป็นคาราเต้คอมแบทหรือเปล่า อ้าวไม่ว่ากัน ที่ไหนได้เงินดีได้ค่าตัวได้ต่อยบ่อยก็ไปกันไป อาชีพนักมวยเนาะไม่มีสังกัดไม่มีสัญญาอ้าวหมดยกแรก
Two
เป็นยัง ไงเข้า
here at Thai Fight Hua Hin.
มุมไป พี่เลี้ยงว่ายังไงหรือจะ replay อ๋อ replay ให้ดู อ่าดูก็ดูปักโอ้โหดอกนี้โอ้โห ปกป้องบ้องหูตัวเองโดนทุบบ้องหูขี้หูเตระบำ อ้าวโอ้โหโดนศอกนี่ถักถากไปนี่กะโอ้ยสีข้างดูกซ่วง ยังไงมุดเข้ามาเหรอโอ้ยเสียบเข่าดอกนี้เต็งหนึ่งเป็นไงไม่ยุบไม่โอ้ยแลกกับหมัด ออกหมัดซ้ายเข้าไป เสียดายนะ เต็งหนึ่งในวันแชมเปี้ยนชิพต้นยกแรกเนี่ยแม่เตะขาสักขาลากเลยไม่ทำต่อเนื่องก็เลยโดนหมัดปลายยกละครังหมดยกพอดีอ่ะแต่หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนี <laughs> ไม่พ้น เอาละเอาขยับก็หา เต็งหนึ่งเดินหน้าฆ่าลูกเดียวแต่ในวันน่ะแหมช่วงปลายยกไปถอยสิ อุตส่าห์เตะนำมาดีๆไม่ยอมเตะขาถ้าเตะขาตลอดทั้งยกนี่รับรองเลยคู่ต่อสู้ตายแน่ <laughs> ขาหักแน่ อ่ะ ไปเปลี่ยนแผนใหม่ก็แล้วกันนะเต็งหนึ่งนะรอชมอยู่ ส่วนปตทนั้นก็จะตามไปทีหลังยังไงนี่ก็คือสี่อวตารชุดที่สองของไทยไฟท์นะครับเต็งหนึ่งนี่เองอ่ะ อย่าเข้าหามวยไม่ต้องพากดูเองก็แล้วกัน อ่าส่วนชุดแรกของสี่อวตารนะไม่ว่าจะเป็นสุสาครไซโยกยอดแสนไกลอิคคิวซัง อ่าก็ล้างล้างรา จากไทยไฟท์ไปแล้ว เหลือชุดที่สองไม่กี่คนครับท่านผู้ชม สี่อวตารชุดที่สองมีแสนชัยมีชนะจนมีเต็งหนึ่งแล้วก็มีกิตติแต่กิตติหายไปแล้วไปขายทุเรียนอยู่โน่นอ้าว
Elad looking clean there.
ชนะจนก็ไปอยู่วันแชมเปี้ยนชิพแล้วคุณคำปอยอย่านอกเรื่องเอาเล่าสู่กันฟังบางคนอาจจะยังไม่รู้โอ้โหออกซ้ายดอกนี้ยังไงไถนาห้ามเกินสองเก้ากรรมการบอกอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ถุงแองเกิลมันหลวมไปก็ถอดดีมั้งอ่า อ่าเต็งหนึ่งกางเกงดำเหมือนเคย อ่าขยับเข้ามาออกซ้ายไปก่อน โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย
The markings on the body of Elad on that right side where he's been
เรา ดูเลเวล ระหว่างไทยไฟท์กับ
eating
วัน แชมเปี้ยนชิพก็แล้วกัน
the kicks of Teng Nung.
เราโด่งดังเป็นแม่แถมบอกว่าจะเป็นราชาน็อกเอาท์ด้วยซ้ำ
It's very underrated kicks because obviously we see
พอๆกับ ปต ทมาเลยนะเต็ง หนึ่งในช่วงนี้
a lot of the punches, a lot of punch knockouts from the boy.
พอไปเข้าสู่วันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเอากระดูก
I say the boy, old now.
ท่อนเบลเลอร์มาให้เคี้ยวเลย
<laughs> That's true.
แค่ไฟแรกแม่ไม่ให้ชิมรางมวยอ่อนๆก่อน
The referee
<laughs> อ้าว ก็วัดดูแล้วว่าระหว่างเลเวลสองเลเวลของ
picking his shots in
อ่าสองศึกนี้ใครจะยิ่งใหญ่กว่ากัน
especially that left kick to the body shot.
เวโรไปวันนั้นก็แพ้เหมือนกันเต็งหนึ่งไปก็
Oh, and again,
แพ้
Elad just cannot block it. You can see the arm is now
ป ตทรออยู่ เดี๋ยวตามไปอ้าว
down right by the side. Is there an opportunity for Teng Nung to
คุณ คำปอยเข้าเรื่องก่อนโอ้
throw that left high kick?
ว่าไงอีลาส อืมอีลาสตัวนี้ไม่ใช่อิลาสเตเตอร์นะเออ โอ้โหหมดยกไปแล้ว
Stay with us.
อุ้ยดอกนี้
Second round,
ยังไง
cautious
ถีบสกัดโอ้โหกระเด็นไปสามร้อยเมตร เออเป็นยังไง
left kick to the body.
หรือจะเรียกซูมานดี
In the eyes of the judges.
อิสราเอลเหรอดอกนี้โดนศอกเก็บ <laughs> เก็บขาสิท่าเออโหโดนศอกเต็งหนึ่งอ่ะเต็งหนึ่งเอามั่ง ตัดศอกนี่แหละเหมือนกันยกสุดท้ายอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นคุณกำปอยถึงบอกว่าไม่ให้กระพริบตา ก็พูดไปอย่างนั้นแหละอ้าวยังไงยังไงซ้ายขวาซ้ายขวาโดนตอบโต้มาหนึ่งหมัด <laughs> ถอยกลูดออกไปเลยยังไงต่อ ซ้ายมาซ้ายมาก็ขวาขวาขวาหมัดโอ้โหอีลาดไม่ธรรมดาอ่ะ
Yeah, and that's
ยังไงแลกคนละฉึกสองฉึกพี่ต่อยท้องน้องต่อยหน้าเข้าไป อืมใครอายุอ่อนกว่า เตียงหนึ่งแก่กว่าก็แล้วกันเอ้ยเราได้เปรียบโอ้โหศอกอันนี้ วืดหัว ถากหัวไปนิดหนึ่ง
Elad shown himself to be really durable.
ยังไง อีลาดจะเดินแล้วนะอีลาดเดินแล้วธรรมดาเหรออีลาด อีลาดสู้มัน ยังไงหักไหมเสียบเข่าไปดิธรรมดาเหรอต่างชาติก็มีเข่าเหมือนกัน เข่าไม่ได้ใส่กระเป๋าไว้นี่เนาะอืม ยังไงขยับเข้าหาอีกแล้ว หมัดเท้าเข่าศอกเอาสิ
That's better. Good block there.
มีอะไรมวยไทยเรานี่แม่ไม้มวยไทยนี่ หลักๆเขาก็มีอยู่อ่า ยังไงขยับเข้าหาอีก การใช้เท้านี่ก็มีอยู่สองแบบเอาสิเอาสิใครจะเอายังไง มีเทปอ่ามีเตะแล้วก็มีถีบอ่ะ คือแม่ไม้มวยไทย อ่า ยังไงต่อเอาเข้ามาโอ้โห
Left high kick there from Degner.
ยังไงมีล็อกของคอยไว้ก่อน แล้วการใช้มัดก็มีอยู่สี่แบบเหมือนกันส่วนศิลปะการใช้เขาก็มีห้าแบบศิลปะการใช้ศอกก็มีหกแบบอ่ะ ยังไงล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน ว่าจะใช้แม่ไม้มวยไทยตัวไหนมา
Just a little bit cleaner.
ก่อนอื่นที่เราจะเห็นนั่นก็คือค่าเชือกมวยโบราณเรานี่แหละอ่ะ เอาว่าสี่ภาคอ่าเตียงหนึ่งจะใช้ภาคไหนมาสยบอีลาด
No, not at all.
เอาแยกกันยังวะ อาปากแล้วหายใจทางเหงือกแล้ว ต่างคนก็ต่างเหนื่อยมันยกสามแล้วครับพี่น้อง โอ้โหเอาไม่อยู่ แข็งแรงแข็งแรง แม่ถ้า เข้าสู่วันแชมเปี้ยนชิพนี่ เต็งหนึ่งต้องไป ไปลดน้ำหนักอะนะ
Stunning jumping knee there from the Thai.
เออตอนนี้เป็น one pack อยู่ให้เห็น six pack ให้ได้
Don't know if I've ever seen that from Tengnueng before.
อายุ มากแล้วไม่รู้จะไหวไหมจะให้เห็น six pack เนี่ยเอาสิเอาสิแต่ก่อนซุปเปอร์บอลนี่ก็ตอนนั้นแทบจะเห็นแต่ one pack พอไปอยู่กับอ้าวหมดยก
Final round.
กับพี่บัวขาวโอ้โห six pack มาเลย
For both fighters, a very entertaining fight for us.
เอาละเป็นยังไง
พิธีกรบนเวทีคุณเดี่ยวคุณเป๊กอยู่ไหม หรือจะให้ดูภาพสโลว์ก่อน อ่ะ อ่ะ โอ้ยดูภาพสโลว์สิครับยังไงเอาเอาคืนไป ไม่โกงกัน หมัดมาก็หมัดไปยังไง ปกป้องโอ้ยยังยังยัง โอ้ย <laughs> มันเลยป้ายไปนิดนึงศอกยาวเกินเสียบเข่าเข้ามาเอาคืนไหมเตียงหนึ่งยังโอ้โหแยกแยกแยก เกิดอะไรขึ้นเอาปักเข้ามาตรงไหนกะก้านคอดิ อืม ติดกาดไปนิดนึง ยังไงโอ้โหโยนเข้ามาจากนครสวรรค์ครับพี่น้องไปถึงประจวบคีรีขันธ์หัวหินนน โอ้โหอ้าวคุณเดียวคุณเป๊ก อยู่ไหนครับช่วยหน่อยเหนื่อยแล้ว
เอาละครับ คะแนนมาแล้วนะฮะอยู่ในมือผมผมจะประกาศเลยนะฮะและผู้ชนะนะครับ หนึ่งเดียวเท่านั้น ใคร
Black or white
ขาวหรือดำ
Black or white โอ้มีทั้งขาวฝั่งนี้มีดำฝั่งนู้นฮะ
และผู้ชนะนะฮะ The winner is เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง โอ้โห เขาบอกว่าคะแนนนี่คือสูสี
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ